ตอนนี้เรากำลังขับขี่ผ่ากลางไร่ชาที่กว้างใหญ่เป็นร้อยเป็นพันไร่ เป็นไงสหายอลังการไหม
โอ้ยิ่งใหญ่สุดยอด
สนุกใหญ่สนุกใหญ่ ขึ้นดอยครับทุกคน ไหวนะไหวนะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหไม่ต้องไหวแล้วมันแซงเราเฉยเลย โอ้ยเย็ดแค่โอ้ย มันจะไหวไหมเนี่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 55 เชียงราย มารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้เราจะได้นอนที่นอนฟินๆตรงไหนบ้างจะได้เจอเรื่องราวอะไรมันๆสนุกในระหว่างการเดินทางจะได้เจอที่เที่ยว unseen อะไรสวยงามและจะได้มีเรื่องราวมิตรภาพอะไรดีๆในระหว่างการเดินทางไปครับถ้าพร้อมแล้วเอาไปเลยกันไปลุย สูดหายใจอย่างเต็มปอดเลยครับทุกคนก็สวัสดีนะฮะเช้าของการเดินทางวันที่ 266 นะมาสวัสดีกันที่ริมแม่น้ำกกนะฮะแล้วอากาศเย็นคือขนลุกทุกคนทั้งที่ตอนนี้คือ8 โมงเช้าแล้วนะหลับสบายมากฮะนู่นฮะพระอาทิตย์คือโผล่มาแล้วนะแต่ไม่สามารถทะลุผ่านม่านหมอกได้ถ้าเป็นวิวบนเขาตรงนี้ฮะก็เราอยู่ภายใต้ทะเลหมอกนะครับผมแต่โค้งน้ำตรงนี้คือสวยมากใกล้ชิดติดริมแม่น้ำเลยนะกับลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกแห่งนี้คืออยากจะมีบ้านแบบ feel แบบนี้เลยทุกคนคงอายุยืนนะตื่นมาแล้วได้แบบอากาศดีๆริมแม่น้ำนะฮะกว้างใหญ่นะครับกับป่าเขาเขียวขจีแล้วก็หมอกนะที่ลอยฟุ้งและที่สำคัญทุกคนเช้านี้เดี๋ยวบอลจะพาทุกคนไปอาบน้ำช่วงเช้าซึ่งปกติเราไม่อาบนะเพราะว่าผ้าเช็ดตัวมันจะเปียกแต่เอาว่าวันนี้เปียกเป็นเปียกผ้าเช็ดตัวจะเปียกไม่เป็นไรเพราะว่าบรรยากาศที่อาบน้ำเช้านี้คือฟินมากจะฟินแค่ไหนไปฮะไปกันเลยดีกว่าครับผมยิ่งหนาวๆแบบนี้ยิ่งต้องไปอาบน้ำในเช้าวันนี้ฮะ ออกมาจากอุทยานนะฮะประมาณแค่2 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราก็มายังบ่อน้ำพุร้อนผาเสริฐนะครับก็อยู่ในชุมชนนี่แหละฮะซึ่งนี่ทุกคนดูฮะควันขโมงโฉงเฉงนะฮะพุ่งมาจากใต้ผืนปฐพีนะฮะออกมาสู่โลกใบนี้นะฮะกลายเป็นควันจากน้ำพุร้อน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> แช่น้ำได้แล้วใช่ไหมครับผม เปิดกี่โมงครับปกติ 8:30 8:30พอดีเลยทุกคน ครับผมเนี่ยฮะหรือว่าจะมานั่งแช่เท้าตรงนี้ก็ได้นะฝั่งนู้นนะครับก็จะมีเป็นห้องส่วนตัวเลยนะฮะแล้วตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อนะฮะถ้าใครอยากเป็นไก่ต้มนะก็กระโดดลงไปในบ่อนี้ได้เฮ้ยไม่ใช่พูดเล่นนะอันตรายนะฮะห้ามลงบ่อเด็ดขาดนะกำแพงสูงขนาดนี้ก็คงไม่มีใครลงนะฮะด้านล่างก็จะเป็นน้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นมาจากใต้พิภพฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อรวมสระรวมอันนี้น้ำอุ่นน้ำแร่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปอาบน้ำนะแช่น้ำแร่ให้ฟินนะฮะในบรรยากาศเช้ายามนี้ซึ่งตรงนี้ฮะเขาก็มีเก็บค่าบริการแค่เล็กน้อยเท่านั้นผู้ใหญ่แค่30 บาทมีผ้าเช็ดตัวนี่มีผ้าเช็ดตัวให้เช่าด้วยผ้าเช็ดตัวเราจะได้ไม่ต้องเปียกไม่ต้องอับนะอ่ะสวัสดีครับจ่ายตังค์ตรงนี้เนาะ นี่มีห้องอาบน้ำด้วยฮะทุกคนเราต้องอาบน้ำก่อนใช่ไหมฮะก่อนลงน้ำแร่
ใช่ค่ะ
นี่ฮะทุกคนเป็นข้อมูลให้ได้ทราบนะเราต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดก่อนที่เราจะมาลงน้ำแร่ตรงนี้ เหมาสระมันเลยทุกคนอุ่นดีแท้ตอนนี้หน้าแข้งผมร้อนชาไปหมดแล้วทุกคนแต่จุดไคลแม็กซ์มันคือจากนี้ทุกคน โอ้ยไข่สุกไข่สุก มันเซนซิทีฟนิดนึงทุกคน ผู้ชายท่านใดก็จะเข้าใจดีนะทุกคนโอ้ยแต่อุ่นดีมากทุกคน โอ้ ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง โอ้ยทุกคนดูขนลุกขนลุก โอ้โหนี่คือแบบบรรยากาศอย่างดีทุกคนอย่างฟิน30 บาทนะแล้วเรามาแต่เช้าคือเหมาสระกันเลยทีเดียวแอบอิจฉาคนแถวนี้นะที่ตื่นมาจะได้แบบอาบน้ำแร่ซึ่งน้ำแร่ตรงนี้การมาแช่เนี่ยจะช่วยเพิ่มรูขุมขนนะฮะขับของเสียออกจากผิวหนังด้วยทุกคนแล้วทำให้เส้นเลือดเนี่ยสูบฉีดดีนะทุกคนก็เนี่ยฮะแต่ว่าเราถ้าหากที่บ้านไม่มีก็ต้มน้ำร้อนเอาแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเช้านี้ขอดื่มด่ำบรรยากาศนะแช่น้ำให้ฟินๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไงไปเดินทางกันต่อฮะถัดจากเนี้ยฮะมีน้ำตกสวยๆด้วยที่เมื่อวานเราจะแวะนะเดี๋ยวกลับไปทางเดิมแต่ตอนนี้ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศนะฮะน้ำร้อนน้ำแร่นะในสระแบบเหมาอ่างกันเลยทีเดียวครับผม โอ้ยสบายโคตรอุ่น แช่น้ำแร่มาฟินๆนะทุกคนก็มานวดแผนไทยตรงนี้ได้นะไม่ว่าจะนวดน้ำมันนวดเท้าคุณป้านะยิ้มน่ารักมากนะคอยให้บริการทุกคนอยู่แต่เราหิวฮะทุกคนขอเติมพลังนะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวน้ำตกกันต่อนะฮะด้วยขนมปังฟาร์มเฮาส์ครับผมขนมปังแผ่นซองแดงนี่แหละฮะ ชื่นใจครับเติมพลังนะครับด้วยขนมปังนิ่มๆนะของฟาร์มเฮาส์นะอันนี้เป็นขนมปังแผ่นแถวสีแดงนี่แหละฮะที่เราคุ้นตานะครับไม่ว่าจะไปรีสอร์ทหรือโรงแรมต่างๆนะแต่สังเกตไหม สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในซอง packaging นั่นก็คือน้องปังปอนนะฮะคู่กับขนมปังฟาร์มเฮาส์ปังปอนจากขายหัวเราะรุ่น 90 อย่างเราเนี่ยก็เติบโตมากับการ์ตูนขายหัวเราะมหาสนุกเช่นกันนะเช่นเดียวกันกับขนมปังฟาร์มเฮาส์ทุกคนที่อยู่คู่ครอบครัวไทยมาถึง 40 ปีแล้วนะด้วยคุณภาพและมาตรฐานต่างๆนะฮะแล้วขนมปังของเขาก็อร่อยราคาก็เป็นมิตรนะทำให้ฟาร์มเฮาส์เนี่ยอยู่คู่กับพวกเราเนี่ยมายาวนานถึง 40 ปีกันเลยทีเดียวก็ดูเนื้อขนมปังฮะอย่างขนมปังแผ่นแถวแดงนี่บอกได้เลยยอดขายเป็นอันดับหนึ่งนะ เนื้อขนมปังของเขาคือนุ่มนิ่มมากทุกคนกินกับอะไรก็อร่อยไม่ว่าจะแยมส้มแยมสตรอเบอรี่นะฮะหรือว่าราดนมข้นกินเปล่าๆก็ได้ก็อร่อยเหมือนกันหรือว่าจะเอาไปอบร้อนเป็นแซนด์วิชนะใส่ฮอทดอกไส้กรอกก็อร่อยนะคู่กับเครื่องดื่มอะไรก็ดีนะที่สำคัญทุกคนอันนี้ฮะซองแดงห่อแดงๆแบบนี้ฮะถึง240 กรัมมีให้กันถึง10 ชิ้นเลยทีเดียวตกห่อเนี่ยแค่22 บาทชิ้นละ 2.2 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมฮะราคาเนี่ยโคตรเป็นมิตรเลยฮะพกพาก็ง่ายสะดวกหาซื้อได้ในทุกที่เลยฮะเซเว่นโลตัสบิ๊กซีร้านค้าทั่วไปก็มีอ่ะเดี๋ยวยังไงขอเติมความอร่อยความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในยามเช้าด้วยขนมปังแผ่นของฟาร์มเฮาส์นุ่มนิ่มและเดี๋ยวพาไปลุยพาไปเที่ยวกันต่อครับผม ไปฮะย้อนกลับไป7 กิโลยังหมู่บ้านดอยหางที่ที่เราจากมาเมื่อวานเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวน้ำตกห้วยแก้ว
Wish that I could stay in this.
ผ่านไร่ชานะทุกคนก็จะมาถึงจุดที่เนินชันๆนะที่เมื่อวานเราบึ่งขึ้นไปยังหมู่บ้านอาขาด้านบนและตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกห้วยแก้วนะฮะที่จะต้องขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะดินน่าจะลื่นพอสมควรทุกคน อ่ะไป โอ้โหโอ้โห เราจอดดีกว่าแล้วเดินไปนิดนึงผมเคยมาแล้วทุกคนเมื่อนานมาแล้วนะฮะก็สวยมากฮะเดินเข้าไปทางนี้ฮะ นิดนึง อ่ะไปฮะไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้น้ำตกห้วยแก้วจะสวยงามแค่ไหนนะฮะไปทางนี้ ว้าวถึงแล้วทุกคนเดินมาไม่ไกลนะเราก็จะมาถึงน้ำตกห้วยแก้วทุกคนชั้นหนึ่งน้ำกำลังสวยเลยซึ่งจริงๆนะยังสามารถขึ้นไปบนนี้ได้อีกแต่เดี๋ยวเรามาสัมผัสน้ำตกห้วยแก้วชั้นหนึ่งกันก่อนนะซึ่งตรงนี้ฮะทุกคนน้ำไหลมาเป็นสองทางเลยทุกคนทางนี้ทางทางนู้นทางนะผ่านโขดหินลงมาด้านล่างนะตรงนั้นก็จะเป็นแอ่งน้ำนะครับผมสามารถลงไปเล่นได้นะเนี่ยฮะมีบันไดตรงนี้ด้วยให้ลงไปอ่ะว่าแล้วไปสัมผัสความชุ่มชื่นความชุ่มฉ่ำของน้ำตกห้วยแก้วชั้นหนึ่งกันครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปข้างบนกันต่อฮะ โคตรสวยเลยฮะทุกคนยิ่งมาดูใกล้ๆเนี่ยฮะอลังการมากแต่เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะว่าด้านบนจะสวยขนาดไหนครับผม วู้ฮู้ น้ำตกห้วยแก้วชั้นบนสุดโคตรใหญ่อลังการ วู้ โอ้ ไอ้น้ำตกเข้ามานะสดชื่นมากทุกคนอันนี้นะเดินมาไม่ไกลประมาณ200 เมตรแต่ทางชันทุกคนแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะกับน้ำตกที่สูงใหญ่อลังการประมาณ40 เมตรนะไหลมาจากหน้าผาสูงชัน เอาเป็นว่าขอพักตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะดื่มด่ำความสดชื่นให้คุ้มกับที่เดินขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่น้องเว็บบึกบึนครับผม จบนะฮะกับโซนแหล่งท่องเที่ยวนะครับในโซนดอยฮางลำน้ำกกนะฮะของอำเภอเมืองเชียงรายนะครับจากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวยังโซนดอยแม่สลองกันต่อนะมาดูกันว่ามีอะไรให้เที่ยวบ้างแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องออกจากนี้ไปรับเพื่อนสหายคนลาวตอนนี้เขารออยู่ในอำเภอเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเพื่อจะพาเขาไปสัมผัสความสวยงามของดอยในประเทศไทยฮะว่าแล้วก็ไปฮะประมาณ30 กิโลเข้าสู่อำเภอเมืองกันครับผม ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางเมืองเชียงรายนะนี่ครับข้างหน้าเป็นหอนาฬิกาสีทองนะเอกลักษณ์แลนด์มาร์คของที่นี่แล้วก็สหายชาวลาวเราเขาบอกรออยู่แถวนี้ฮะจากรูปที่ส่งมา นู่นนู่นนู่นเสื้อส้มส้มเสื้อส้มส้ม เอ้ยสวัสดีครับสหาย เอ้ยนี่จอดก่อนจอดก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะทุกคนเพื่อนของเรานะฮะที่ไม่ได้เจอกันมาอย่างยาวนานนะเขาเป็นคนลาว
สบายดีสบายดี
สบายดีแล้วนี่คุณจะมาแย่งผมเด่นเรื่อยเนี่ยฮะ
โอ้ยมันก็ character แต่ว่าก็ <laughs> ไม่ว่าอะไร
แล้วเนี่ยฮะดูรถของเขานะแต่อันนี้คือเช่าที่ไทยถูกไหมไม่ได้เอามาจากลาว
เช่าเนี่ยจากเชียงราย
อันนี้คุณคือใครอะไรยังไงแนะนำตัวหน่อย
สบายดีครับ ชื่อสันติเดอร์อยู่ มาจากลาวเนี่ยพอดีมาออกทริปเที่ยวเมืองเชียงรายเมื่อเช้าก็ดื่มด่ำบรรยากาศอยู่เมืองเชียงรายแล้วแหละ
นะเป็นไงประเทศไทยถนนดีไหม
โอ้ สวยงามแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยคือเมืองเชียงรายนี่โอ้ อารยธรรมนะ
ก็นี่แหละครับสันตินะฮะอยู่ที่ภูคูนนะฮะเขาชื่อว่าที่พักของเขาคือภูคูนสตรอเบอรี่ฟาร์มเราเคยไปนอนมาตอนทริปอาเซียนเนาะ
ครับผม
ไปอยู่ไปกินกับสันติเนี่ยเป็นเวลาแบบเกือบเดือนเลยทุกคนเขาก็ดูแล take care อย่างดีแล้วบ้านเขานะฮะเป็นลานกางเต็นท์ด้วยทุกคนใครจะไปวังเวียงหลวงพระบางจะผ่านภูคูน
ตรงกลาง
ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางเส้นทางเลยเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นี้ภูคูนสตรอเบอรี่ฟาร์มสวยมากนะแต่ตอนนี้เขามาเที่ยวไทยที่เชียงรายทั้งที่ผมขออนุญาตเป็นเจ้าภาพดูแลตลอดระยะเวลาที่อยู่ไม่ต้องเกรงใจ
เฮ้ย 7 วันเลยเด้อ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ลาวเนี่ยคุณดูแลผมมารอบนี้ผมขอดูแลคุณพาไปสัมผัสความสวยงามของประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย
อ๋อ อ๋อยินดียินดีครับ
อะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันทุกคนจากนี้ฮะเดี๋ยวเราพาสันติไปถามก่อนแล้วกันเคยไปและรู้จักไอ้นี่ไหมไอ้ไร่ชาที่แม่จันไร่ชาฉุยฟง
เห็นแต่ แต่ยังไม่เคยสัมผัสยังไม่เคยไป
ดูในรูปอะไรนี่ใช่ไหมเป็นไร่ชาที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วเราไปมาหลายประเทศแล้วที่นั่นคือสวยมากทุกคนเดี๋ยวไปสัมภาษณ์สันตินะที่ไร่ชานะฮะว่าจะสวยงามแค่ไหนหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเดี๋ยวบอลจะพาเที่ยวแต่ห่างจากนี้80
อ่า
โลเลยบ่ยันนะ
โอ้80 โลสบายสบาย
เขาเป็น biker อยู่แล้วเที่ยวลาวสันติคือเที่ยวลาวทั่วทั้งประเทศแล้วใช่ไหม
ถนนขับดี ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เขาก็พยายามจะเก็บประเทศไทยด้วยยังไงมีอะไรติดตามเขาได้ใน Facebook สันติ backpacker ลาว
แบ็คแพคเกอร์ลาว
ตามนั้นนะทุกคนไปเดี๋ยวไปเราไปกันยาวๆนะจากที่เมืองเชียงรายข้ามไปที่ไร่ชาฉุยฟงแม่จันห่างจากที่นี่80 กิโลครับผมตามนั้นโอ้ยดีใจดีใจโอ้ก่อนที่โอ้ไม่ได้เจอกันนานนี่ฮะทุกคนมาพร้อมอุปกรณ์เพียบนะถ่ายทำขับขี่ปลอดภัยไปเด้อไปกัน
เนี่ยพร้อมแล้ว อ๋อ ครับผม
ไปฮะลุยไปชมไร่ชากันครับผม ทุกคนตอนนี้เรากำลังขับขี่ผ่ากลางไร่ชาที่กว้างใหญ่เป็นร้อยเป็นพันไร่เป็นไงสหายอลังการไหม
โอ้ยิ่งใหญ่สุดยอด
โอ้ยเขาไม่เคยเห็นไร่ชาที่ใหญ่ขนาดนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าที่นี่ฮะกว้างใหญ่นะนับร้อยนับพันไร่ติดอันดับ top นะของอาเซียนอาจจะของเอเชียด้วยนี่ฮะข้างหน้าเรานะมีร้านคาเฟ่นะถึง2ร้านด้วยกันที่ตั้งอยู่ตรงที่นี้ว่าแล้วเดี๋ยวเราพาสหายเราไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกันก่อนฮะไปสันติ เชิญครับสหาย
โอ้
นะ
ร้านยิ่งใหญ่แอร์เย็นดีไซน์สวยงามเนี่ย
เอาไปสั่งอาหารดีกว่าสั่งเครื่องดื่ม
ขอเป็นชาเขียวลาเต้เย็นหนึ่ง
ส่วนของผมเอาชาเขียวเย็นหนึ่งนะครับเอามีเครื่องดื่มขนมน่ากินแต่ว่าผมมีเสบียง
อ๋อเหรอ
แต่ว่าขนมที่นี่น่ากินเดี๋ยวว่าเราเที่ยวแบบประหยัดเอาแค่นั้นก่อนแล้วกันครับเครื่องดื่มนะครับอุ้ยทุกคนข้างในนะเป็นโซนร้านคาเฟ่มี2โซนด้วยกันนะตรงนี้ฮะเป็นเครื่องดื่มแต่ถ้าอาหารต้องอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับผมซึ่งตรงนี้ฮะนอกจากสั่งเครื่องดื่มนะครับเค้กของเขาก็ดูน่ากินมากนะไม่ว่าจะเป็นเค้กโรชาเขียวนะฮะฉุยฟงเค้กสารพัดเลยฮะทุกคนแต่ว่าเราเน้นประหยัดฮะเรามีเสบียงมีเบเกอรี่มากินคู่กับเครื่องดื่มตามนั้นฮะให้สหายเราสั่งเครื่องดื่มก่อนโอเคจ่ายตังค์ใช่ไหมจ่ายตังค์นี่จ่ายตังค์จ่ายตังค์โอเคเดี๋ยวไปดื่มเครื่องดื่มเย็นๆชมวิวสวยๆกันครับผม ชื่นใจเนาะ เป็นไง นิ่มไหม
โหรสชาติดีนี่ เนื้อนุ่มไส้นี่กลมกล่อมเลยนะ กินกับชาเขียวเนี่ยโอ้โหเข้ากับบรรยากาศเลยนึกว่าเป็นขนมญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่เรามาไล่ชา ใช่เหมือนญี่ปุ่นมาไล่ชา กินชาเขียวนะแล้วก็ซดด้วยเบเกอรี่เนี่ยเข้ากันสุดๆแล้วทุกคนฮะเราก็สายประหยัดนิดนึงจริงๆที่นี่อย่างที่บอกไปนะมีเบเกอรี่น่ากินหลายอย่างนะราคาเขาก็ไม่ได้แพงนะราคามาตรฐานทั่วไปแต่ว่าทริปของเราเนี่ยยืดยาวนิดนึงก็เลยขอประหยัดฮะแล้วขนมปังฟาร์มเฮาส์บอกได้เลยว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยในการช่วยให้ประหยัดแล้วของเขาดูน่ากินนะฮะข้างนอกนะว่าน่ากินแล้วแต่บอกได้เลยว่าแป้งของฟาร์มเฮาส์เขาเนี่ยโดยเฉพาะอันนี้โดนัทเค้กไส้คัสตาร์ดช็อกโกแลตเนื้อแป้งของเขาคือนิ่มมากเข้ากับไส้ช็อกโกแลตข้างในที่ให้มาอย่างเยอะกัดเข้าไปแต่ละคำนะทุกคนบอกได้เลยว่ากลมกล่อมละมุนทั้งไส้ทั้งเนื้อขนมปังนะเข้ากันอย่างสุดๆและที่สำคัญสันติว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย
ผมว่า35 บาท
ไม่ใช่เลยฮะอันนี้เนี่ยทั้งชิ้นเนี่ยฮะ14 บาทเท่านั้นเอง
เอ้า
หรูหราเหมือนขนมญี่ปุ่นเลยและที่สำคัญทุกคนตลอดเดือนธันวาคมลดเหลือ13 บาทเท่านั้นแล้วมีให้เลือกอร่อยถึง4ไส้ด้วยกันนะไม่ใช่มีแค่นี้อย่างเดียว
อ๋อเดี๋ยวต้องไปลองนะ
ใช่แล้วก็หาซื้อก็ง่ายฮะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิ๊กซีโลตัสหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปไปเลือกความอร่อยได้ขนมปังฟาร์มเฮาส์เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวมาเราดื่มด่ำกับชาเขียวเย็นๆนะฮะเบเกอรี่นะครับแล้วก็เดี๋ยว ชิวๆตรงนี้อีกสักแป๊บข้างบนเนี่ยฮะก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะครับสำหรับไร่ชาฉุยฟงใครจะมาห่างจากถนนหลักแค่ประมาณสัก7 กิโลเมตรเข้ามาคุณก็จะได้ดื่มด่ำบรรยากาศนะ feel ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นะครับไร่ชาสวยๆถ่ายรูปสวยๆเลยเขามีถึง2โซนให้เลือกสรรไม่ต้องห่วงว่าจะแย่งที่กันแน่นอน
ผมมาดูนี่โอ้ยิ่งใหญ่แบบสุดสายหูสายตาเลยอะ
ตามนั้นเดี๋ยวเราดื่มชากันก่อนแล้วเดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวผมขอเช็ค GPS ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ครับได้ครับ
ทุกคนตอนแรกที่อยู่ในเมืองเชียงรายแล้วบอกว่า80 โลอันนั้นนะฮะก็คือพิกัดของจากเมืองเชียงรายไปไร่ชาฉุยฟงแบบอันดั้งเดิมนะฮะจริงๆไร่ชาฉุยฟงที่เนี่ยฮะก็คือจากเมืองเชียงรายเนี่ยมาแค่ 40-50 กิโลเท่านั้นดังนั้นจากตรงนี้ฮะเดี๋ยวตัดสินใจแล้วนะครับยังพอมีเวลาเราจะพาสหายเราไปยังไร่ชาฉุยฟงแบบดั้งเดิมครับผมอยู่ห่างจากตรงนี้เนี่ยประมาณ47 กิโลนะสติ
ครับผม
ได้อยู่นะ
ได้
ดึกก็ไม่กลัวนะ
โอ้ยสบายไปครับ
โอเคไปฮะงั้นลุยเลย วู้ฮู้ นี่ฮะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนถนนและหมู่บ้านลอยฟ้านะฮะสามแยกที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ถ้าเราตรงไปทางนั้นนะก็จะเป็นสู่ยอดดอยแม่สลองนะแต่ตรงนี้เราจะเที่ยวในโซนหมู่บ้านเทิดไทยนะก็ถือว่าอยู่ในโซนดอยๆเดียวกันนั่นแหละฮะใกล้ๆกันไปครับผม โอ้โหดูสันติฟินฮะสันติฟิน <laughs> เจอวิวสวยๆแถมถนนดีโอ้โหสาย biker สันติ <laughs> เป็นไงฮะ ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเพราะตรงนี้ก็ชะลอฮะขับตามๆกันไปฮะตอนนี้รถติดนะครับผมเราก็ ไม่เน้นรีบนะฮะเน้นปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> โอ้โหเจอถนนดีโค้งสวยวิวสวย เราเห็นเพื่อนมีความสุขก็ดีใจนะ นะตอนนี้เราก็มาอยู่ใจกลางหมู่บ้านเทิดไทยนะฮะอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เป็นไงบ้างสันติทางระหว่างมา
โอ้กำลังสนุกเลย
มันใช่ไหม
ขับมันเสียดายที่มันเป็นออโต้ถ้าเป็นเกียร์นี่โอ้บิดอัดเต็มที่
เก็บกลหรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะ
แล้วก็คือ
ทุกคน ก็ต้องบอกก่อนนะว่าปกติสันติขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวลาวทั่วไปหมดแล้ว
ครับผม
ฉะนั้นสันติเนี่ยฮะเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของมอเตอร์ไซค์แล้วระหว่างทางที่มาเราก็ขับขี่อย่างปลอดภัยนะ
โอ้สนุกสบายด้วยขับสบาย
เน้นความปลอดภัยตามนั้นฮะเวลาขับขี่ต้องปลอดภัยไว้ก่อนทีนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าตรงนี้คือหมู่บ้านเทิดไทยแล้วที่บอกว่าจะพาไปไร่ชาเนี่ยมันห่างจากตรงนี้15 กิโลที่เป็นต้นกำเนิดของไร่ชาฉุยฟง
ใช่ครับผม
เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากเห็นเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้เคยไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือจะ5 โมงเย็นแล้วทุกคนแล้วขึ้นดอยไปตรงนั้นแล้วลงมาตรงนี้อีกมันก็จะเสียเวลา
อ๋อ
จุดที่ผมจะพาสันติไปนอนเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านเทิดไทยนี่แหละฮะเป็นจุดชมทะเลหมอกของที่นี่ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นถนนลูกรังไปอีกสักประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ก็คือเราไม่ไปไร่ชา
ไม่ไปเดี๋ยวค่อยพาไปพรุ่งนี้เพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่อีกเยอะสันติยังอยู่กับผมอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับผมครับผม
ตามนั้นนะทุกคนดังนั้นในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อเสบียงว่าแล้วไก่ย่าง5 ดาวเลยไหม
โอ้กินได้มันสบายดี
เอาง่ายๆเลยเอาแม่ค้าแล้ว เอาเรียวๆอ๋อเหลือแค่นี้ไม่เป็นไรเอาหอยจ้อด้วยไก่ย่างซีกหนึ่งแล้วก็หอยจ้อ2 ไม้แล้วก็อันนั้นข้าวสวยหรือข้าวเปล่า
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวเนาะเอาข้าวเหนียว2 ห่อสันติกินข้าวเหนียวได้นะ
โอ้ข้าวเหนียวสุดๆแล้วเอามาข้าวเหนียว
โอเค ตามนี้ครับผมซึ่งตรงนี้อำเภอแม่ฟ้าหลวงเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของดอยแม่สลองหรือเปล่าฮะ เพราะเหมือนกับดอยแม่สลองต้องเลี้ยวไปทางนู้นแต่คนละจุดกันหรือว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เธอไทยค่ะ
อ๋อคนละที่กันโอเคต้องขึ้นไปอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะไปดอยแม่สลองหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนตรงนี้นะฮะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนอกเหนือจากเป็นหมู่บ้านเทิดไทยนะฮะตรงนี้อยู่บนหมู่บ้านบนยอดเขาเลยทุกคนสวยมากแล้วก็จะมีวัดไทยใหญ่นะฮะอยู่ตรงนู้นนะครับบนยอดเขานี่คือสวยมากนะแล้วตรงนี้ก็เป็นเมืองย่อมๆที่มีทั้งเซเว่นนะมีปั๊มน้ำมันนะครับอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ตอนนี้ขอพาสันตินะครับขึ้นไปลานกลางเต็นท์ก่อนแล้วกันครับจะได้ไม่ต้องมืดบ้าง ผมยังไม่เชื่อคุณก่อนแล้วกันนะในช่วงวันแรก ยังไม่มืดยังไม่มืดปกติตั้งใจว่าเอ้ยมืดก็ไม่เป็นไร
ไม่แต่ว่ายังไหวนะยัง
ได้เข้าใจว่าคุณสายลุยแต่ว่าวันนี้ยังไม่อยากเชื่อสักเท่าไหร่
แบตเตอรี่ยังเยอะอยู่ โอเค
ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวได้เสบียงแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม โอเคเท่าไหร่ครับแม่ค้า
เหลือใบเดียวในแถมให้เลยค่ะ
โอ้ยแต่ไว้ด้วยขอบคุณมากขอบคุณมาก
จะเก็บแล้วค่ะ
ตั้งใจสิเอากระเป๋าอยู่ที่ผมนี่ลืมไป
ไอ้อยู่กระเป๋า
นึกว่าอยู่ที่สันติ
ครับผม
เรายกกระเป๋าตังค์ให้เขาเป็นคนจัดการไปเลยทุกคน
150 บาท
100
ค่ะ
150นะครับ
โอเคขอบคุณแม่ค้ามากนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
100
ไปฮะเดี๋ยวไปขึ้นดอยกันต่อ สนุกใจสนุกใจ ขึ้นดอยครับทุกคน ไหวนะไหวนะได้อยู่ได้อยู่โอ้โหไม่ต้องไหวแล้วมันแซงเราเฉยเลย นี่ฮะทุกคนหมู่บ้านเทิดไทยอยู่ด้านล่างนะตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสู่จุดชมวิวทะเลหมอกแห่งหมู่บ้านเทิดไทยครับผม5 กิโลนะครับจากตัวหมู่บ้านนะขึ้นไปยังจุดชมวิวครับผม ว้าวโว้ยใช่แล้วใช่แล้วสันติดูฮะวิว ว้าวและนี่ก็คือ จุดชมวิวจุดสูงสุดของดอย มะหินกองนี่ฮะทุกคน นี่ ถึงแล้วเป็นไงสันติทางแบบสุดยอดไหม
ดีดีดีแต่ว่าเนี่ยบรรยากาศมันกำลังดีเลยแต่ว่าเรามาไม่ทันพระอาทิตย์ตกนะ
แต่ว่าอย่างน้อยก็ขึ้นมาตอนมีแสงเนี่ยที่บอกว่าถ้าหากเราไปทะเลถลายแล้วขึ้นมาดึกๆเราก็จะพลาดวิวระหว่างทาง
ใช่ใช่ จะมืด โอ้
นะ นี่ฮะทุกคนตรงนี้เรียกว่าบ้านมะหินกองนะฮะตำบลแม่สลองในนะครับแล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งตรงนี้เนี่ยมีค่ากางเต็นท์นี่ครับจุดชมวิวค่าบำรุงสถานที่นะฮะคนละ20 บาทสันติ ตามมาลด เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหนเพราะอันนี้เรามาแบบดุยๆนะ นี่สันติ
เขียว
ตรงนี้ก็น่าจะกางเต็นท์ได้เนี่ยฮะ
ข้างบนคือ
เนี่ยก็มีจุดชมวิวด้วยเนี่ยฮะวิวโล่งเลย เดี๋ยวเราไป survey กันว่าเราจะกางตรงไหนดีเนี่ยห้องน้ำสะดวกนะข้างบนตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูวิวกันมาก่อนอื่นเราหาที่กางเต็นท์กันก่อน เฮ้ยนี่สวัสดีครับ เป็นนักท่องเที่ยวครับผมหาที่กางเต็นท์
แต่ไม่ได้จอใช่ไหม
ไม่ได้จองมาดุยๆมาเลยฮะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมา
ไม่
ยังไม่รู้เลยว่าจะนอนอะไรตรงไหนแต่ว่าเห็นใน GPS ตรงนี้สวย
มากันกี่คน
2 คนแต่ว่า
คนเนี่ยนี่เราได้
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ของคุณใช่ไหมไม่รู้เรียกผมน่าจะแก่กว่า <laughs> จะเรียกคุณพี่เขาก็เกรงใจนะเราน่าจะแก่กว่าแล้วทีนี้ต้องเข้าทางข้างๆใช่ไหมฮะ
พอดีค่ะไปสีฟ้าแล้วก็อ้อม
อ๋อโอเคมีปลั๊กไฟให้เสียบมีห้องน้ำให้อาบเนาะ โอ้ยเราไปตรงนั้นดีกว่าไหมสันติตรงนั้นคือแบบใกล้ชิดติดไอ้นี่เลย
ระเบียงก่อน
ตัวเนี้ยจอแล้วนะ
อ๋อโอเค
การที่นี่แล้วก็ได้อยู่ตัวชัดถ่ายเฉยๆไง
ได้เลยฮะ
ข้างหน้ามีคนจองวะ
ข้างล่างก็ได้อยู่เดี๋ยวนี้ได้
เอาได้ผมเต็นท์เล็กๆไม่เป็นไร
อ๋อได้ ได้ครับผมได้ครับผมโอเคแจมเป็นไงสันติ
เอาตรงนี้แหละ
มาโอ้ยสุดยอดนี่ฮะทุกคนได้ที่พักแล้วตามนี้ฮะเดี๋ยวเอารถไปจอดแล้วก็ไปกางเต็นท์กันครับผมแจมตรงนี้มีเยอะนะเนี่ยฮะที่พักอะไรเนี่ยที่กางเต็นท์มีเยอะไม่ต้องห่วงไปฮะเดี๋ยวไปกางเต็นท์กัน
พรุ่งนี้เช้า
ที่นี่ได้
อ๋อได้มาชาร์จที่นี่ได้นะครับผมแล้วก็ไปนอนบนนู้นได้แล้วห้องน้ำมาอาบที่นี่ก็ได้เดี๋ยวให้ตังค์ตรงนี้ไว้
ค่ะค่ะตรงนี้ก็ได้
ค่ากางเต็นท์คืนคนละเท่าไหร่ฮะ คนละ100ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็แดดร่มลมตกเราก็พาเพื่อนเรามาตกระกำลำบากสรุปฮะทุกคนขอมาอัปเดตนิดนึงสรุปแล้วเราไม่ได้นอนตรงนี้ละ เพราะว่าเมื่อกี้เราดีใจจนเข้าใจผิด
ก็นึกว่าว่างไง
เรานึกว่าว่างเพราะว่าไม่ว่างทุกคนเราคิดว่าว่างแล้วคุณดูให้ดูตรงนี้นะฮะเอ๊ะชื่อลานกางเต็นท์นายเลอร์ในล่อในเลอร์
อร่อยจังเลย
อ๋อโอเค ติดต่อที่เบอร์โทรอะไรฮะ
2
082
890
890
9630
9630เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะตรงนี้ลานกลางเต็นท์ในล่อนะฮะก็ มาพักมาจองก่อนได้แต่วันนี้เนี่ยฮะมีคนจองมาเรียบร้อยแล้ว4เต็นท์ใช่ไหมฮะซึ่ง4เต็นท์ตรงนี้เดิมทีเขาบอกว่ากางได้ฮะตรงนี้ก็ยังกางได้ข้างหน้าก็ยังกางได้แต่ว่าเราปล่อยให้นักท่องเที่ยวท่านอื่นเขาได้ฟินกับเขาดีกว่าเพราะว่าผมกับสันติเดี๋ยวก็จะคุยกันยาวแต่ว่าคือจริงๆฮะข้างบนนี้ก็มีเหมือนกันนะกางได้แต่ว่ามันยังไม่ได้อลังการเพราะว่ามันเป็น feel ใต้ถุนส่วนด้านบนนั้นก็จะเป็นจุดชมวิว คุณพี่เขาก็เลยบอกว่าให้เราไปกางบนบ้านนู้นได้เนาะญาติกันนะแล้วค่อยมาอาบน้ำค่อยมาชาร์จแบตตรงนี้โอเคขอบคุณมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจ่ายตังค์สันติจ่ายตังค์ก็200ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเรา move ไปกางบนหลังคาเพดานบ้านนู้นเขาญาติกันแล้วก็เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับไปกางได้นะครับเราก็จ่ายค่าบริการตรงนี้ไป200ขอบคุณมากนะครับ ส่วนวิวตรงนี้เป็นวิวเดียวกันแล้วฮะทุกคนเนี่ยใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นดูทะเลหมอกแต่ตอนนี้ไปกางเต็นท์ก่อนครับผม VIP เลยนะ <laughs> VIP เลย
ยังไม่มีใครมาโอ้ยเราเปิดเลย
ได้เลย ฮะ ได้เลยฮะได้คนแรกที่มาพักบ้านหลังนี้นะเจ้าของบ้านไม่อยู่แต่เครือญาติกัน ตามนั้นฮะขอบคุณมากครับผมก็ตรงนี้คือจะได้แบบเป็น private หน่อยเนาะ2คนนะฮะ2เต็นท์นะครับแล้วก็ได้นอนบนดาดฟ้าด้วยวิว360องศาขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแวะไปอาบน้ำกับเอาแบตไปชาร์จ
อ่ะเดี๋ยวขอ
เป็นไงฟินไหมข้างบนโอ้โหวิวข้างบนเป็นของเราไป บรรยากาศยามเย็นบนนี้คือดีมากเลยทุกคน เนี่ยก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละกับลานกลางเต็นท์เมื่อกี้นะฮะก็ถือว่าวิวเดียวกันแล้วก็เห็นบ้านเทิดไทยอยู่ข้างล่างนะเขาก็เริ่มเปิดไฟกลายเป็นดาวบนดินแล้วแล้วก็ภูเขาก็อลังการนะทุกคนแสงพระอาทิตย์เริ่มหมดแล้วท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มแล้วอากาศเย็นสบายดีทีเดียวมาฮะกางเต็นท์กันดีกว่า ตกลงเราหันหน้าไปทางนี้เนาะ
อ่ะทางเดียว
รับวิวยามเช้าเลย
ครับผม
เปิดเต็นท์ปุ๊บทะเลหมอกฟูฟ่อง
อ่า
แจ่ม กางเสร็จก็มืดมิดสนิทกันพอดีนะทุกคนบรรยากาศคือเย็นมากนะ
หนาวแล้วนี่
อากาศเย็นมากนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวยังไงเย็นแบบนี้พรุ่งนี้มีลุ้นทะเลหมอกแน่นอน
โอเค
เดี๋ยวมาดูกันว่าทะเลหมอกจะอลังการแบบ360องศาหรือเปล่าแล้วก็ยังมีที่เที่ยวจังหวัดเชียงรายอีกเยอะเลยกับถนนสวยๆบนดอยไม่ว่าจะเป็นดอยตุงผาฮีอะไรต่างๆที่ผมจะพาสันติไปรวมทั้งไร่ชาด้วย
ครับผม
ตามนั้นนะแต่ว่าถ้าหากจะถ่ายต่อมันก็จะยืดยาวกันไปใหญ่ไม่ไหวแล้วยังไงคลิปนี้เราก็พอหอมปากหอมคอประมาณนี้นะไว้รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ
ครับผมครับผม
ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมกับสันติขอตัวกินข้าวนะครับไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตายังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะรวมทั้งขนมปังฟาร์มเฮาส์ด้วยนะหอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะสดใหม่พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในทุกๆวันเลยทีเดียวที่มาเป็นเสบียงให้เราได้ประหยัดในระหว่างการเดินทาง
ครับ
ตามนั้นฮะไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตไปลุย
ลุย